ได้บทสรุปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลถ้วย FA ครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับเป็นทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเรือใบสีฟ้าไปได้ครับ2-1ทำให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคว้าแชมป์ FA ครับในฤดูกาลนี้ไปครอบครองครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนๆของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนทุกท่านเลยครับและสำหรับโปรแกรมฟุตบอลครับค่ำคืนวันนี้ครับที่นัดวิเคราะห์และคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีครับกับ3ตัวหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้จะเป็นคู่ไหนรอติดตามกันได้เลยครับแต่สำหรับวันนี้ครับต้องขอใช้คำพูดนี้หน่อยแล้วกันครับสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งครับก่อนอื่นต้องกราบขออภัยกับผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้ที่จัดวางมาให้ด้วยแล้วกันนะครับแต่บอกเลยว่าในหมู่บ้านในครอบครัวของนัทครับสดชื่นเอาเรื่องสุดจัดซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งกันไปอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นตระกูล VIP ที่นัดจัดวางไว้ให้ครับก็แตกเข้มๆกันไปถึง2ตัวเลยและที่สำคัญครับแนวทางตัวเน้นรอบดึกรวมไปถึงชุดอัลบั้ม3รอบดึกที่นัดจัดวางให้ก็ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับและที่สำคัญครับไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับสำหรับแนวทางในช่วงเช้าไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นหรือชุดอัลบั้ม3ก็ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งกันไปอีกแล้วโหเมื่อวานนี้ใครอยู่ในหมู่บ้านต้องบอกว่าเมื่อวานนี้สดชื่นเต็มเครื่องจริงครับตื่นเช้ามารับทรัพย์กันไปอีกแล้วนะครับและสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังลังเลติดตามผลงานของนัดแค่หน้าช่องอยู่อยากเข้ามารับความสดชื่นในหมู่บ้านแบบนี้ง่ายนิดเดียวครับทางเข้าหมู่บ้านทางเข้าครอบครัวของนัดทิ้งไว้ให้ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับกับ3ตัวที่น่าเลือกเชียร์ประจำหน้าช่องจะมีคู่ไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับคู่ที่1ครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่ศึกฟุตบอลกันโชซีรีอาอิตาลีได้เลยครับเป็นทางด้านของเวโรนาวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมแชมป์ในลีกอย่างทางด้านของอินเตอร์มิลานครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะเขามองว่าอินเตอร์เหนือกว่าครับ1ตุงเพื่อเสมอตัวต้องมีตุงที่2ถึงจะได้เฮสำหรับคู่นี้เมื่อมองจากกระแสและภาพรวมภายในครับแนะนำให้เลือกมองไปที่อินเตอร์มิลานได้เลยครับเวโรนาปัจจุบันเป็นทีมกลางตารางครับไม่มีสิทธิ์ลุ้นอะไรแล้ววันนี้อาจจะดูได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองแต่การเปิดบ้านต้อนรับทีมมาเยือนทีมที่แข็งแกร่งกว่าอย่างด้านของอินเตอร์มิลานถือว่าเป็นงานหนักอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นฟอร์มก็แตกต่างมาตรฐานของตัวผู้เล่นรวมไปถึงขุมกำลังเนี่ยแตกต่างกันเสียเหลือเกินบวกกับกระแสวันนี้เอ็นเอียงไปที่ทางด้านของอินเตอร์มิลานเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ครับ1ตรงกับชัยชนะของอินเตอร์มิลานมีให้เห็นอย่างแน่นอนไม่เจ้าก็เจี๊ยเลือกเชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานได้เลยคู่ที่2ครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่ลาลิก้าสเปนได้เลยครับเป็นทางด้านของเซบียาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพ่อบุญทุ่มบาร์เซโลนานั่นเองครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะเขามองว่าบาร์เซโลนาเหนือกว่าครับจำเป็นที่ต้องบุกมาเอาชนะให้ได้ถึงจะ happy สำหรับคู่นี้ครับเมื่อมองจากกระแสและภาพรวมครับแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่ บาร์เซโลนาได้เลยครับก็ต้องบอกว่าเซบีย่าเองช่วงหลังเนี่ยมีผลงานที่สะดุดและแผ่วแบบชัดเจนครับแพ้ติดต่อกันมาถึง3เกมวันนี้อาจจะดูได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองแต่การเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างบาร์เซโลนาก็ถือว่าเป็นงานที่ยากของเซบีย่าแน่นอนครับบาร์เซโลนาเองครับเดินหน้าเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องวันนี้อาจจะดูเสียเปรียบที่รับบทเป็นทีมเยือนแต่ด้วยมาตรฐานของทีมและขุมกำลังยังมองว่าเหนือกว่าทางด้านของเซบีย่าในฟอร์มที่กำลังสะดุดแบบนี้เพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ครับบาร์เซโลนาจะบุกมาเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนให้เลือกเชียร์ไปที่บาร์เซโลนาได้เลยครับคู่ที่3ครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่ฮอลแลนด์พรีเมียร์ได้เลยครับเป็นทางด้านของอูเทคจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโกเฮดอีเกิลสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะกระแสเนี่ยเขามองว่าอูเทคในบ้านเหนือกว่ากับโจทย์เดียวเลยครับต้องเปิดบ้านเอาชนะเท่านั้นซึ่งสำหรับคู่นี้เมื่อมองจากกระแสภายในและภาพรวมครับแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างอูเทคได้เลยครับผลงานเนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงหลังมีสะดุดและแผ่วด้วยกันทั้งคู่ครับแต่อูเทคเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองกว่า10เกมแล้วที่แข็งแกร่งและก็ดุดันจริงๆครับ10เกมหลังสุดในถิ่นแพ้ไปเพียงเกมเดียวเก็บชัยชนะได้ถึง9เกมเพราะฉะนั้นกระแสแบบนี้วัดใจอูเทคครับจะเปิดบ้านเบียดเอาชนะโกเฮดอีเกิลได้อย่างแน่นอนครับและนี่คือ3ตัวที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันและอย่าลืมกดหัวใจเป็นกำลังใจให้นัดด้วยส่วนใครที่อยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับก็ตามมาเจอกันในหมู่บ้านได้เลยสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เชียร์บอลกันแบบมีความสุขและเจอกับผมเดอะนัทได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ